มันขาวแบบขาวไปเลย ตัว cushion ตัวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะมีการ drop ลงใสกระดูแบบปกปิดได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันต่อที่ช่อง KATOR ISME ช่องนี้กันอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันค่ะ SEWA Cushion นะ product ล่าสุดจากแบรนด์ Sewa เขาทำ cushion ออกมาแล้ว ประสิทธิภาพต่างๆ ที่เราเห็นในสกินแคร์ของเขาแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตติดลมบนกันตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าประสิทธิภาพของ SEWA Cushion เนี้ยเป็นอย่างไรกันบ้างใช้แล้วได้ไหมไม่ได้หรืออะไรสำหรับคนผิวมันเนี่ยผิวผสมเข้าไปทั้งมันอย่างต่อ แล้วก็ผิวคล้ำอย่างต่อที่ไม่ได้เป็นคนขาวมากเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเอาอยู่หรือเปล่า บอกเลยนะว่าคลิปนี้มีเซอร์ไพรส์หลายๆเรื่อง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้า ตัดกันมาที่หน้าสดกันค่ะนะเรามาทำความรู้จักกันกับเจ้า cushion Sewa เจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ SEWA Cushion Glassy Matte Retouch SPF 50 PA 3บวกต่อซื้อมาอยู่ในราคาที่ 399 บาท ขนาด 15 กรัม ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็น cushion ที่เนื้อสัมผัสบางเบา แนบสนิทติดกับผิว แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยผสานการทำงานของ powder 2 ชนิดเข้าด้วยกันกับเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Soft Focus Effect นะคะ ก็ช่วยอำพรางจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ แล้วก็ Coating Effect นะ เจ้าตัวนี้ก็ช่วยเบลอผิวสวยไม่เห็นรูขุมขนนะคะเขามีส่วนผสมเจ้าตัวนี้อยู่มากมายเลยไฮยาลูรอนวิตามิน B3 ไนอาซินาไมด์อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ paraben free mineral oil free alcohol free นะคะ เป็นตลับสีชมพู น่ารัก มีความมินิมอลมินิใจมากครับเนี่ยมันมีความนุ่มเลย เนื้อ cushion มันเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนที่แกะออกมาครั้งแรกเนี่ยติดเต็มแผ่นนี้เลยนะคะเนาะค่อนข้างที่จะอัดแน่นมาอยู่พอสมควรเลย แตะลงไปนิดเดียวอ่ะเขาให้เนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะมากดูสิเขามีด้วยกันทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ต่อซื้อมาเป็นเบอร์ 3 ตอนแรกกลัวว่าเอาเบอร์ 4 มาแล้วมันจะเข้มไปเลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่า พอเป็นเบอร์ 3 แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแอบสว่างไปกว่าสีผิวนิดนึงนะคะเนาะ tap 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 เนื้อผลิตภัณฑ์ไว้ที่ตรงนี้ก่อน อย่าตกใจนะทุกคนตอนที่ทาเนี่ยน้องเขาค่อนข้างที่จะมีความสว่างมากๆเลยรอดูกันไปนะคะ สักพักนึงเนี่ยน้องเขาจะมีความ oxidize แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสีผิว ตอนแรกอะตกใจมากเลยที่ใช้ครั้งแรกอะมันขาวแบบขาวไปเลย โอเค อันนี้นะคะ คือฝั่งที่ทาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนแรกที่ทาเนี่ยมันก็จะขาวประมาณนี้เลย ขาวจริงๆนะเธอสำหรับเบอร์3สี sand นะคะ ก็เดี๋ยวเรารอแป๊บตัว cushion ตัวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะมีการ drop ลง แล้วก็อันนี้คือแนะนำเลยนะสำหรับเจ้าตัว cushion เจ้าตัวนี้นะคะ อย่างจากที่ลองใช้ไปแล้วเนี่ย อยากจะบอกว่าถ้าใครสะดวกไปลองสีก่อนไปเดินในห้างเดินเล่นดูนะคะ ต่อว่าสีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ drop เยอะพอสมควรเลย ลองดูนะคะพอตอนที่ทาเนี่ยก็มันก็ขาวอย่างนี้แหละ แล้วสักพักนึงอ่ะอยู่ดีๆน้องเขาก็กลับมาเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวของเราเฉยเลยนะคะ มาดูในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะ จะเห็นได้ว่าฝั่งที่ทาแล้วเนี่ย ผิวค่อนข้างที่จะมันมีความแบบ ใส ก็ดูแบบปกปิดได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะเนาะแล้วก็ฝั่งที่ไม่ได้ทาเนี่ยพวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นชัดอยู่นะ พอทาไปแล้วเนี่ยเจ้าตัว cushion เนี่ยเขาก็ช่วยในการเบลอรูขุมขนได้จริงๆนะคะ ให้ finish look ที่เป็น matte อะแต่มันไม่ได้ matte สนิท ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ของต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop เยอะอยู่พอสมควรเลยนะ ตอนที่พอเขา oxidize แล้วอะอันนี้แบบเป็นคอหอสตอนะจ๊ะ ทุกคนคะและนี่คือหน้าที่หลังจากที่ปล่อยระยะเวลาไว้ให้เขาเซ็ต สักระยะหนึ่งนะคะ ก็ถามว่ามันค่อนข้างที่จะดู flawless ดูสว่างกว่าผิวของต่ออยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนแรกเป็นยังไงต่างกันเลยนะ คือต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกอะว่าลองไป swatch สีดูก่อนนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นเดินอะไรดูก่อน อาจจะได้สีที่ตรงกับผิวของเราจริง ๆ ก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ว่าอันนี้คือสำหรับตอนเนี่ยพอเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งอะไรไปแล้วมันก็คือจะพอดีใช่ปะโอเคแล้วนะ มันไม่ได้แบบขาววอกเกินไปแบบตอนที่เราทาแรกๆอะ
A few moments later.
นั่งรอประมาณ 5 นาทีเนี่ยเพื่อให้เห็นได้แบบลักษณะแบบนี้นะ คืออยากให้เห็นชัดๆจริง ๆ ว่าน้องเขามีการเปลี่ยนสีจริงๆ เขาให้การปกปิดอยู่ในระดับ medium นะคะเนาะพวกรอยสิวใหญ่ๆดำๆอะไรเงี้ยก็ที่มันเห็นชัดๆเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะ ไม่รู้สึกหนักผิวหนักหน้านะคะ เป็น cushion อีกตัวหนึ่งที่เน้นความบางเบาเหมือนกันนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเดี๋ยวต่อขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาชม finish look ของวันนี้กันนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือหน้าที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็เห็นไหมเธอ ที่ต่อบอกว่าให้ไปลองเลือกสีไปลองสีกันดูก่อน นี่คือไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะ คือเซ็ตแป้งฝุ่นโปร่งแสงโดยปกตินะคะ ที่ใช้อยู่ทุกวัน พอแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาก็สีเหลือกลายไปเท่านี้เธอต้องบอกเลยว่าจากตอนแรกที่ขาวมากเห็นปะ ก็อยากจะให้ลองไปลอง swatch สีกันดูก่อน ตอนนี้ต่อก็รู้สึกว่าประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยต่อค่อนข้างที่จะประทับใจเนาะหลังจากที่ลองใช้ไปหลายๆรอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ happy นะ เดี๋ยวต่อขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยว 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเอาหน้ากลับมาอัปเดตกันให้ฟังว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 36 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเวลาผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอาหน้ากับแสงธรรมชาติมาให้ดูนะคะ จะเห็นว่าหน้าเนี่ยก็สีค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ไม่ได้ดูโดดจากหน้าสักเท่าไหร่สี เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆว่าผ่านไปแล้วจะเป็นอะไรกันบ้างไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้างเพราะว่าต่อทำไมหายขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวเย็นจะไปซื้อไมค์ใหม่ละ
ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 3:25 นาทีนะคะ เป็นเวลาประมาณ 3 โมงครึ่งแล้วก็เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากเลย ไม่ได้มันขึ้นขนาดแบบจนสังเกตเห็นได้ แล้วก็ทุกอย่างยังโอเคอยู่ ไม่มีตรงไหนก็เป็นคราบเป็นก้อนนะคะ ตรงนี้คือค่อนข้างที่จะ happy นะ สีก็ยังโอเคอยู่เห็นปะ
นะ ก็เดี๋ยวเรามารออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะคะ
ทุกคนคะก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ต่อเนี่ยไปมาหลายที่มากไปทำงานเสร็จบึ่งรถไปเมกะบางนานะคะ ก็ไปซื้อไมค์มาใหม่อย่างที่บอกว่าทำไมหายนะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบสอง นาทีนะคะ ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยนะคะ มีความมันขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ โดยที่ไม่หยาสีไม่เข้มขึ้นหรือว่าขาวขึ้น พอสีเขาเซ็ตแล้วเนี่ยแล้วเขาก็คือทำได้ดีเลย การยึดเกาะเนี่ยก็คือยังยึดเกาะผิวได้ดีอยู่มากๆ มาซับมันกันนะคะ ด้วยฟิล์มซับมันตัวเดิม พอเราซับมันเสร็จปุ๊บเนี่ยความสดใสก็กลับมาสู่บนใบหน้าของเราอย่างดีเลยนะคะ กระดาษซับมัน1แผ่นก็เอาความมันบนใบหน้าของเรามาได้แบบหมดจดแล้วนะคะเนาะก็หน้ากลับมา fresh แบบนี้แล้วนะ มาสรุปกันนะคะสำหรับ cushion Sewa เจ้าตัวนี้นะคะ SEWA cushion เจ้าตัวนี้นะต่อค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของการเกาะกับผิวเรื่องการควบคุมความมันนะคะ เรื่อง texture ผิว finish ผิวเนี่ยต่อค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคะ แต่สิ่งที่ต่อ concern นะคะคือเรื่องสีเนี่ยคือหลังจากที่ทาไปอย่างที่เห็นในต้นคลิปแล้วนะคะ สีเขาเนี่ยมีความแบบโดดนิดนึงหลังจากที่เซตแล้วเนี่ยคือต้องใช้เวลาในการเซตนิดนึงก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ไปลอง test สีกันดีๆนะคะ พูดย้ำกันอีกรอบเนาะอย่างอื่นเนี่ยต่อก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่เขาจะเป็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะคะ ลองไปดูกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นกับทุกคนก็ได้นะคะ แต่สำหรับต่อเนี่ยก็คือมาทำเป็นคลิปรีวิวให้เห็นกันไปจัดๆเลยว่ามันเป็นจริงๆนะ วันนี้นะคะต่อก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้กับรีวิวเจ้า Sewa เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเจ้าตัวนี้หรือว่ากำลังจะซื้อนะคะ ต่อใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วนะคะ วันนี้ต่อขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe channel นี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย